ครับเดี๋ยวมาดูห้องนะครับ ก็ทำใหม่เนาะนะครับ ที่เป็นผนัง PU โฟมนะครับ อ่านี่ผนัง PU โฟมพวกนี้นะครับ อ่าข้างนอกจะเป็นเมทัลชีตนะครับ จะเป็นเมทัลชีตแบบนี้เนาะ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผนังเป็น PU โฟมนะครับ ก็คุณลูกค้า ต้องการ PU โฟมนะครับ ก็จะใส่ PU โฟมทั้งหมดนะครับ คือฉนวนกันความร้อนเนาะข้างบนก็เป็น PU โฟมนะครับ เดินระบบไฟฟ้าให้นะครับ พื้นจะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับ พื้นซีเมนต์บอร์ด ก็ สวยๆครับ นี่ครับก็จะเป็นห้อง ห้องกว้าง สี่ เมตรคูณ หก เมตรนะครับ ความยาว หก เมตร ความกว้าง สี่ เมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเนาะนะครับ บ้านและสวนเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูนะครับ จะไปดูข้างนอกกันเนาะ ผนังข้างนอกก็จะเหมาะกับบ้านสวนนะครับ นี่ครับลูกค้า ก็จะเป็นโซนแบบนี้นะครับเอาบันไดลงมาเมื่อกี้ นะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนเนาะ นะครับ ก็สำหรับห้องหนึ่งนะครับก็ ก็ถ้าทำห้องน้ำเพิ่มก็ก็อยู่ง่ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังอาคาร นะครับ เป็นห้องสวยๆครับผม